อยากให้คุณจรและคุณปาล์มสรุปความรู้สึกจากงานที่ลานประชาชนเมื่อวันที่14กุมภาพันธ์ให้ฟังหน่อยค่ะคุณเพร์ลบอกมา
รู้สึกดีมากครับแล้วก็รู้สึกว่าไหว รู้สึกว่าแรงของประชาชนที่จะต้องการจะช่วยกันทำนี่มันมีผลฮะยังไงมันก็ต้องมีผลนะครับ มันจะมีผลมากผลน้อยแต่มันรู้ว่าประชาชนจะไม่หยุดทำมันรู้ว่าประชาชนในประเทศไม่ได้ท้อถอยถึงขนาดมีความรู้สึกว่าให้บาร์มันถูกกำหนดโดยนักการเมืองก็แล้วกันวะ เราก็ได้ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็นั่งรอบาร์ที่นักการเมืองจะเซตขึ้นมาแล้วกัน ได้ดีก็ดีไป ได้ไม่ดีก็โอ้แย่ มันไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบนั้นเลย มันยังรู้เสมอว่าในประเทศเราอ่ะในฐานะประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศอ่ะบาร์มันต้องถูกเซตโดยประชาชน การเมืองที่จะได้เสียงและจะได้รับเสียงจากประชาชนได้เนี่ยมันก็ต้องตามบาร์ของประชาชนให้ทัน มันง่ายมากแล้ว
ตามนั้นเลย
วันนั้นน่ะรู้สึกจริง ๆ
ใช่ใช่
เจอหน้าค่าตาอะไรต่างๆแต่ละคนก็รู้สึกว่าหน้าของแต่ละคนก็คือว่าเอาคนไม่ยอมมารวมกันอ่ะ <laughs> ว่ามันก็ดีอ่ะ
อันนี้ต้องบอกตรงๆนะคือเราก็รู้สึกกันแหละก็คือว่าหลังจากการจัดตั้งรัฐบาลมาเนี่ยความเหนื่อยล้าเซ็งความเสียใจอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยความท้อถอยเกิดขึ้นบ้างก็ไม่บ้างหรอกจริงๆก็เยอะพอสมควรเราก็สัมผัสได้ความสนใจที่อาจจะหันกลับมามองเรื่องของการเมืองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เข้มข้นเท่ากับช่วงก่อนและหลังเลือกตั้งสักเท่าไหร่แต่ว่าวันที่14ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ไปอยู่ท่ามกลางผู้คนซึ่งผมมั่นใจว่ามีมากกว่านี้ที่อาจจะแบบไม่สามารถเดินทางมาได้อาจจะติดภารกิจอาจจะอยู่ที่ต่างจังหวัดอาจจะอยู่ที่ต่างประเทศหรือว่าอาจจะต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องอื่นๆก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าในวันนั้นเนี่ยวันที่14ที่ลานประชาชนเนี่ยมันทำให้เห็นเลยว่ามันก็เหมือนเป็นการมารวมตัวกันของคนที่แบบว่าเหมือนแบบสู้ต่ออ่ะไม่ยอมอ่ะ
อืม เออ
แล้วก็เหมือนแบบอ้าวไม่เป็นไรคนอื่นยังท้อคนอื่นยังเหนื่อยอยู่กูยังสู้อ่ะ
อืม ใช่
แล้วก็คือแบบอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวระหว่างที่คนอื่นเขาพักคนอื่นที่เขากำลังเหนื่อยคนอื่นที่เขากำลังท้อคนอื่นที่เขากำลังต้องฮีลใจตัวเองเนี่ย
เออ เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกฉันจะสู้กันก่อนแต่ว่าอีก part นึงโอเคเราก็เห็นยอดกันแล้วนะครับมันก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
30,000 ปลายๆเนาะ
ใช่35,000
นะครับซึ่ง1วันก่อนหน้านั้นก็คือวันที่13เนี่ยเราก็มีโอกาสได้คุยกับคุณเป๋า
อืม
แล้วเราก็ได้เห็นน้ำตา
อืม
นะฮะของคุณเป๋าแล้วเราก็รู้ว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่มันกดดันแล้วมันก็เหนื่อยแล้วมันก็เครียดมากๆเลยนะครับเอาเป็นว่าคนที่ออกมาขับเคลื่อนเรื่องนิรโทษกรรมที่เราได้เจอกันในวันที่14แล้วกันผมรู้ว่าพวกเขายังพอมีแรงแต่ก็อยากให้คุณผู้ชมหรือว่าอาจจะเป็นประชาชนคนอื่นๆที่ได้ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับอยากให้รวบรวมกำลังใจกลับมา
ครับ เออ อืม
แล้วก็มาร่วมสนับสนุนกัน
ครับ
นะแล้วก็ร่วมไปกันต่อ
อืม
นะครับเพราะว่าการที่ประชาชนจะรวมตัวกันเพื่อให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยมันต้องการเสียงที่เข้มแข็ง
เออ ใช่
แล้วก็ยิ่งเสียงเยอะๆมันยิ่งทำให้เห็นภาพที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าประชาชนต้องการอะไร
ใช่
เราฮิวใจได้เราเหนื่อยเราพักกันได้ครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงตอนนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับกลับมาช่วยกันส่งเสียงกันดังๆนะครับแล้วก็มาช่วยกันผลักดันกันต่อในช่องทางที่คุณผู้ชมอยากสนับสนุนภาคประชาชนก็สนับสนุนกันได้iLaw
อืม
ก็สนับสนุนกันได้แล้วก็มีเครือข่ายเยอะแยะมากมายที่สนับสนุนกันได้สื่อในภาคประชาชนก็สนับสนุนกันได้ด้วยเหมือนกันนะครับยังไงก็ขอเชิญชวนนะทุกคน
ครับ
ฮิวใจกันพอสมควรแล้วก็กลับมาช่วยกันเดินหน้ากันต่อแล้วก็ส่งเสียงกันต่อนะครับให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ